ขนส่วนเกินอยากกำจัดขนขาค่ะ
สิ่งที่มันเป็นปัญหาและเสี้ยนหนาม สิ่งที่มันโชว์เหมือนสิวก็คือหนวดค่ะ
แขนขาค่ะ เป็นจุดที่แบบคนอื่นเห็นก็คือผู้หญิงมันก็ดูไม่ค่อยดีค่ะ
อยากกำจัดขนหนวดเพราะว่าเป็นคนหนวดเยอะแล้วเวลาแต่งหน้าก็คือแต่งยากค่ะเพราะว่าก็เป็นคราบบ้างอะไรบ้าง
เอาเป็นบิกินี่ <laughs> บางทีเราไปทะเลอะไรอย่างนี้เนาะก็แบบอยากให้มันหมดปัญหาไป <laughs> อะไรประมาณนี้ ค่ะจะได้ถ่ายรูปสวยๆ
หนวดค่ะนี่คือปัญหาของชีวิตเลย
อยากกำจัดมากที่สุดก็ อิโมจะมะนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะว่าหนึ่งอาจจะด้วย ความสะอาดด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะเวลาเราเป็นประจำเดือนหลายคนอาจจะมองข้ามว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องมีขนตรงนั้นแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่มีมันจะสะอาดปลอดโปร่งน้องก็จะสบายตัวกว่าอะไรประมาณนี้
บิกินี่แน่นอนเพราะว่าเกดใส่ชุดว่ายน้ำแบบตลอดจริงๆค่ะ
แขนกับขาค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนที่ถ้าคนอื่นมองมาก็คือจะเห็น ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมีขนแขนขนขาก็คือมันจะดูแบบดูแมนไปเลยอะ
อยากกำจัดขนส่วนไหนก็ทำได้ง่ายๆที่ LeChome Clinic